ดาวบิดหนุ่ม อี.เทค คว้าดับเบิลวินเนอร์ โกยแต้มนำ ยามาฮ่า โมโตชาเลนจ์ ก่อนดวล race สุดท้ายเดือนพฤศจิกายนศกนี้ เข้าสู่โค้งสุดท้ายของโครงการเรียนรู้วิชาชีพมอเตอร์สปอร์ต ยามาฮ่า โมโตชาเลนจ์ ซีซั่น เก้า หลังผ่านการแข่งขันสนามที่ สาม ไปเมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ณ สนามไทยแลนด์เซอร์กิตจังหวัดนครปฐม โดยหลังจากการเปิดคันเร่งรถแข่ง ยามาฮ่า อาร์ สิบห้า ดวลความเร็วกันอย่างดุเดือดจนครบ สิบ รอบ เป็นภูรินัทศรีบุรินทร์หมายเลข เก้าหนึ่งห้า นักบิดจากวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก หรือ อี.เทค ที่ผ่านธงตราหมากรุกได้เป็นคันแรก เก็บ double podium winner คว้าชัยชนะบนสนามแข่งไทยแลนด์เซอร์กิตแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมทำ race best lap ของเกมสนามนี้ และทำคะแนนสะสมนำบนหัวตารางอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด แต้ม อันดับ สอง เป็นของอดิศรผาลา หมายเลข ห้า จากไดโนซ่าทีมอาชีวศึกษากาฬสินธุ์อันดับ สาม เป็นของสุริยาคำปลิว หมายเลข เก้าสิบสาม จากพังโคนพาณิชยการ อันดับ สี่ วรายุทธท้าวขุนราชา หมายเลข หนึ่งร้อยสามสิบห้า จากดรุณาโปลีเทคนิค และอันดับ ห้า ตกเป็นของสวนแก้วพระนอนเขต หมายเลข สิบเก้า จากฐานเทคโนโลยี สำหรับสนามส่งท้ายฤดูกาลของการแข่งขัน ยามาฮ่า โมโตชาเลนจ์ ซีซั่น เก้า จะย้ายไปชิงชัยกันที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ โดยจะทำการแข่งขันด้วยกัน สอง race เพื่อตัดสินการเป็นแชมป์ในเชิงวิชาชีพมอเตอร์สปอร์ตต่อไป
ผมนายภูรินัท ศรีบุรินทร์ครับ มาจากวิวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก อี เทค ครับ เป็นประสบการณ์ดีมากครับ แบบ เราไม่ต้องไปแว้นหลังถนนครับ ได้มาในสนามปลอดภัยกว่าเยอะครับสำหรับรายการ ยามาฮ่า โมโตชาเลนจ์นะครับ ก็ขอบคุณทาง ยามาฮ่าที่มีรายการดีๆอย่างนี้ครับ แล้วก็ขอบคุณทางวิไลครับที่ส่งมาครับ ครับ